ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะแนนก็มี message จาก Universe มาให้คุณเล่นกันนะคะ เป็นการเลือกไพ่เนาะ ไพ่ในคลิปนี้วันนี้นะคะ ก็อยากจะบอกก่อนนะว่า เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมเท่านั้น ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปประกอบกับการตัดสินใจนะคะ ก็ขอให้คุณใช้สติแล้วก็วิจารณญาณรวมไปถึง ต้องมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ในชีวิตของคุณจริงๆนะคะ เพราะบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ มันเป็นเพียงแค่เขาเรียกว่ายังไงอะคือแบบอาจจะไม่ใช่ชีวิตของคุณจริงๆ อาจจะเป็นชีวิตของคนอื่น มาปนๆกันมาผสมกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ขอให้คุณ ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะแบบดูดวงเพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในการใช้ชีวิตจริงๆนะคะ แนะนำนะคะให้ดูดวงส่วนตัวนะคะ กับใครก็ได้นะคะ โอเค คลิปนี้นะคะก็มีผล7 วันนับจากวันที่คุณเปิดดูนะคะ ดูเมื่อไหร่ก็ได้ดูกี่ครั้งก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าแบบ ต้องการที่ เรียกว่าอะไรอะแบบ รักษาสภาพจิตใจตัวเองนะคะแล้วก็อยากใช้คลิปนี้ในการนั่งสมาธิหรือว่าการฟังเพื่อแบบเยียวยาจิตใจนะคะ ก็สามารถทำได้เนาะโอเคค่ะ ดูได้ทุกเพศแล้วก็ดูได้ทุกวัยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยไพ่นะคะมีให้เลือกทั้งหมด 3 กอง กองที่ 1 นะคะ Chariot กองที่ 2 นะคะ Temperance นะคะ แล้วกองที่ 3 นะคะ Acrobat ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ คนที่เลือกกองที่ 1 เนาะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตเปิดไพ่เปิดดวงให้กับทุกคนเลยนะคะ ถ้าฟังอะไรแล้วรู้สึกไม่ดีหรือว่านั้นไปแกะปมหรือไปทำให้คุณรู้สึกแย่นั้นก็ต้องขอขมาด้วยนะคะ นั้นไม่ได้มีเจตนาที่จะทำสิ่งนั้นเนาะ เจตนาของคลิปนี้นะคะ ตั้งใจทำเพื่อที่จะทำให้คุณได้รู้ว่าตอนนี้เนี่ย คุณกำลังพบเจอกับอะไรอยู่ แล้วคุณกำลังที่จะต้องไปในทิศทางไหนนะคะ เป็นเพียงแค่คำแนะนำหนึ่งเท่านั้น เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คุณนะว่าคุณจะเลือกตัดสินใจยังไง แล้วคุณจะเลือกไปในทิศทางไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะ คนที่เลือกกองที่1นะคะ หรือว่า Chariot โอเคค่ะ สิ่งที่ Universe นะคะ ต้องการจะแนะนำคุณก็คือว่า ไปต่ออย่าเพิ่งหยุดค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีเวลาของมัน เพราะฉะนั้นคุณกำลังอยู่ใน process ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังนำพาให้คุณนะคะ เป็นคนที่สมควรที่จะเป็น ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้ว คุณสู้มานานแล้ว มันหนักมากแล้ว มันเหนื่อยมากแล้วนะคะ ก็ขอให้ไปต่อค่ะถ้าคุณเหนื่อยจริงๆนะคะมันหนักเกินไปจริงๆเนี่ยขอให้คุณพักก่อนเมื่อคุณพักแล้วแล้วก็ทำความเข้าใจกับตัวเองใหม่ค่ะแล้วขอให้ไปต่อนะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะมีเหตุและผลเสมอเพราะฉะนั้นแล้วการที่ทำให้คุณ รู้สึกว่ามันไม่ใช่มันเหนื่อยอ่ะมันแบบมันใช่จริงๆหรือเปล่าอ่ะมันเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณหันกลับมามองตัวเองว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่คุณกำลังทำอยู่อ่ะมันใช่ตัวตนของคุณจริงๆหรือเปล่าแล้วมันใช่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆหรือเปล่าบางครั้งบางทีนะคะขอให้คุณน่ะโฟกัสกับสิ่งที่คุณต้องการจริงๆบางคนน่ะยังไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ต้องการจริงๆคืออะไรอ่ะแล้วพอเหมือนแบบ เลือกในสิ่งที่จำเป็นคุณเหมือนกับคุณบางคนเลือกในสิ่งที่จำเป็นนะคะแล้วพอคุณตั้งเป้ากับสิ่งที่จำเป็นอ่ะแล้วพอคุณไปถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะมันทำให้เกิดคำถามความสงสัยว่า มันใช่จริงๆหรือเปล่า นะคะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเขาบอกว่าถ้าคุณยังไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณต้องการจริงๆคืออะไรนะคะอย่าทำอะไรตามแรงกดดันค่ะ ให้ทำในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณทำแล้วคุณมีความสุขให้ทำในสิ่งที่คิดว่าแบบ มันจะแบบ ให้คุณค่าอะไรกับคุณแล้วก็ให้คุณค่าอะไรกับคนอื่นลองดูค่ะลองเปลี่ยนเหมือนกับเปลี่ยนโฟกัสดูนะแล้วมันจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะคะบางคนน่ะตัดสินใจด้วยแรงกดดันจากสภาวะรอบตัวไม่ได้ตัดสินใจจากสิ่งที่คุณชอบเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมันก็เลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกหนักรู้สึกเหนื่อยรู้สึกหน่วงเนาะมันอาจจะแบบมันอาจจะทำให้คุณมีไฟแค่บางครั้งบางทีที่ได้รับกับสิ่งที่คุณคิดว่าคุณต้องการจริงๆอ่ะแต่พอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอ่ะมันไม่ใช่เนาะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ ถามใจตัวเองอีกครั้งค่ะว่ามันเป็นสิ่งที่คุณต้องการจริงๆหรอแล้วถ้ามันใช่แล้วทำไมคุณถึงรู้สึกเหนื่อยนะคะคุณลองถามใจตัวเองดูถ้าเกิดว่าใช่แล้วทำไมคุณถึงรู้สึกเหนื่อยคุณถึงรู้สึกท้อแล้วคุณถึงแบบ ไปไม่ไหวสักทีนะคะบางคนนะคะอาจจะไปต่อไม่ได้ถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นเป้าหมายที่คุณต้องการเพราะว่าคุณเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะหรือว่าคุณเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาอยู่ในเวเดียวกันกับคุณที่เขาแบบมีคนติดตามเยอะๆหรือว่ามีคนที่แบบ ที่คอย support เขาตลอดเวลาแต่คุณไม่มีอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นอารมณ์ที่รู้สึกว่ามันหนักมันเหนื่อยมันหน่วงเกินไปแล้วมันแบบ มันอยากได้อะแต่ว่ามันทำไม่ได้นะคะมันก็เลยมีความรู้สึกแบบเนี้ยคุณลอง challenge ตัวเองดูค่ะว่าโอเคถ้าเป้าหมายของคุณอะมันคือการที่จะทำให้ คุณโด่งดังหรือว่าคุณต้องการ ที่จะได้รับเงินก้อนโตนะคะคุณก็อาจจำเป็นที่จะต้องมาทบทวนตัวเองแล้วว่าคุณมีดีอะไรคุณมีอะไรที่แบบสามารถนำไปช่วยเหลือคนอื่นได้แล้วคนที่คุณช่วยเหลือเป็นใครเป็นคนรูปแบบไหนแล้วเขาต้องการอะไรนะแล้วคุณก็ค่อยๆหาข้อมูลต่อไปค่ะแล้วมันจะทำให้คุณได้เจอหนทางที่เป็นจริงที่ใช่จริงๆนะคะแต่ว่าคุณจะไม่สามารถเจอหนทางที่ใช่ได้ถ้าคุณยังไม่เคยลองกับสถานการณ์หรือเหตุการณ์ต่างๆที่มันอยู่ตรงหน้าคุณนะคุณลอง challenge ตัวเองดูคุณลองแบบออกไปหาแรงบันดาลใจคุณลองออกไปให้สิ่งดีๆกับคนอื่นดูค่ะแล้วคุณจะกลับมามีแรงบันดาลใจกับตัวเองแล้วคุณจะสามารถเข้าถึงจิตใจของตัวเองได้นะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะเกิดขึ้นเพื่อที่จะทำให้คุณได้กลับมาทบทวนตัวเองบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเพื่อที่จะทำให้คุณ เข้าใจแล้วก็ได้เรียนรู้กับข้อผิดพลาดของตัวคุณและ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะบางอย่างก็เป็นบทเรียนที่ทำให้คุณได้รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการบางอย่างนะคะก็เป็นบทเรียนที่จะทำให้คุณรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณไม่ต้องการและอะไรคือสิ่งที่คุณควรทำและไม่ควรทำกับคนอื่นเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ว่ามันจะเป็นยังไงอะมันก็ให้เหตุและผลและบทเรียนเสมอนะคะมันไม่มีหรอกที่แบบคุณตัดสินใจที่จะทำแล้วมันไม่เกิดผลอะไรหรือว่าคุณตัดสินใจที่จะไม่ทำแล้วมันไม่เกิดผลอะไรอะ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองถึงแม้ว่าคุณอาจจะมองว่าโอเคเราเป็นมนุษย์เราสามารถที่จะเลือกสิ่งของหรือว่าเลือกประสบการณ์หรือเลือกการงานที่เราต้องการได้นะคะ แต่ความเป็นจริงแล้วในรูปแบบของพลังงานทุกสิ่งทุกอย่างมันคือพลังงานเพราะฉะนั้นแล้วนะคะสิ่งของต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็สามารถเลือกที่จะ อยู่กับใครหรือว่าเลือกที่จะไปจากใคร ก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะคุณจะต้องทำพลังงานของคุณให้เทียบเท่ากับพลังงานของสิ่งที่คุณอยากจะได้หรือพลังงานของคนที่คุณอยากจะได้นะบางครั้งบางทีการ gravitate ที่อยู่ใน energy ต่ำอะ เขาเรียกว่ายังไงนะคือจิตตกอะค่ะมันจะทำให้คุณดึงดูดคนที่แบบ toxic เข้ามาในชีวิตคุณเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคุณลองสังเกตดูนะคุณยิ่งจิตตกเท่าไหร่คุณจะยิ่งดึงดูดคู่ค้าหรือดึงดูดแบบ เพื่อนดึงดูดครอบครัวพ่อแม่พี่น้องอะให้ดิ่งลงเรื่อยๆนะคะมันจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นแล้วอะถ้าคุณต้องการความรักถ้าคุณต้องการความเมตตาถ้าคุณต้องการความสุขคุณจำเป็นที่จะต้องมีความสุขกับตัวเองแล้วเมื่อคนอื่นนะเห็น energy ของตัวคุณนะเขาก็จะแบบมีความสุขแล้วเขาก็จะแบบรู้สึกเดียวกันกับคุณและสามารถเป็นไปในแบบที่คุณต้องการได้เพราะฉะนั้นแล้วนะคะในเรื่องของพลังงานนะคุณจำเป็นที่คุณจะต้องเรียนรู้ให้มากเพื่อที่คุณจะได้ไม่แบบ ไม่ดิ่งลงไปมากกับสถานการณ์ที่คุณเป็นอยู่ นะคะโอเคนี่เป็น message กับ Universe นะคะที่ต้องการจะสื่อสารกับคุณที่เลือกกลุ่มที่1นะคะสำหรับวันนี้นันขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย ฮัลโหลสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่2นะคะหรือว่า The Star ขออนุญาตเปิดไพ่ให้กับทุกคนเลยนะคะถ้าแนนพูดอะไรไม่ดีหรือทำร้ายจิตใจใครแนนก็ต้องขอขมาด้วยนะคะแนนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายใครจริงๆแต่ว่าแนนจำเป็นนะคะที่จะต้องพูดในความเป็นจริงเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ แนนจะบอกก่อนนะเจตนาของคลิปนี้นะคะตั้งใจทำเพื่อที่จะทำให้คุณได้รู้ว่าตอนนี้คุณยืนอยู่ที่จุดไหนนะคะแล้วคุณนะคะควรที่จะไปต่อยังไงแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่ามันจะเป็นยังไงหรือไม่ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะตัวคุณเท่านั้นนะที่จะเป็นผู้เลือกหนทางแล้วก็กำหนดชีวิตของตัวคุณเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Universe หรือว่าธรรมชาติต้องการจะบอกอะไรคุณนะคะคนที่เลือกกองที่2นะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขอให้คุณนะมีความหวังไว้นะไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะสุดท้ายความหวังของคุณนะมันจะสามารถเป็นจริงได้ถ้าเกิดว่าคุณมีความหวังและมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะความหวังของคุณน่ะอาจจะแบบมันอาจจะดูเพ้อฝันสำหรับคนบางคนแต่ว่า บนโลกใบนี้ค่ะมันไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ถ้าคุณเชื่อในสิ่งนี้นะคะมันก็จะ ก่อให้เกิด เหตุการณ์ประสบการณ์ผู้คนชีวิตที่คุณต้องการได้ในรูปแบบที่มัน support ใจคุณจริงๆนะคะบางครั้งบางทีเนี่ยสิ่งที่คุณหวังอ่ะคนบางคนอาจจะพูดว่ามันเกินตัวหรือว่าคนบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะแต่ในความเป็นจริงอ่ะคือถ้าคุณสามารถที่จะเชื่อ ได้และทำในหนทางที่เชื่อได้เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความเชื่อมีเป้าหมายอ่ะคุณจะมองเห็นหนทางในการไปไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่คุณจะเห็นหนทางในการไปคุณจะเห็นแบบ เขาเรียกว่ากุญแจเนาะจิ๊กซอว์ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปคุณจะได้จิ๊กซอว์ทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นน่ะแต่ว่าคุณเห็นภาพสำเร็จแล้วนะ คุณก็ต้องหยิบจิ๊กซอว์ตรงเนี้ยไปต่อจิ๊กซอว์ตรงเนี้ยไปต่อก็เหมือนกับ การที่คุณจำเป็นที่คุณจะต้องเดินทางนะคะการเดินทางในที่นี้หมายถึงการทำงานที่แบบ ไม่ได้เกี่ยวกับการเดินทางอย่างเดียวนะเป็นการทำงานในทุกๆสาขาอาชีพเลยนะคะเราเรียกว่าการเดินทางนะโอเคการทำงานในทุกสาขาอาชีพเลยอ่ะมันจำเป็นที่มันจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนมันจำเป็นที่อาจจะต้อง คุณอาจจะไม่ได้เชื่อในสิ่งที่ เขาเรียกว่า พร หรือว่าในสิ่งลี้ลับหรือในสิ่งที่เป็นเมจิกอะนะคุณอาจจะไม่เชื่อในสิ่งนั้นนะคะแต่ความจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณไม่เชื่อก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีอยู่จริงนะคะเพราะคนบางคนนะคะได้สิ่งที่เขาต้องการจากสิ่งที่เรียกว่าเมจิกหรือสิ่งที่คุณไม่เชื่อนะคะไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะคะคนบางคนอาจจะเชื่อในการกระทำของตัวเองมากกว่าคนบางคนอาจจะเชื่อว่าความคิดความสามารถของเรามันอยู่ที่ตัวเรา มันอยู่ที่ตัวเราทุกอย่างเลยนะคะแต่ในความเป็นจริงในระบบของโลกในระบบของพลังงานเนี่ย ความเชื่อ นะคะหรือว่าศรัทธาหรือว่าแบบ เขาเรียกว่า พร magic อะนะ magic อะจะเกิดขึ้นกับคนที่มีความเชื่อเพราะฉะนั้นแล้วคนที่เชื่อใน magic อะจะทำงานได้ง่ายกว่าคนปกติทั่วไป นะคะมันจะมีอย่างนี้จริงๆนะคะคนที่ทำงานในรูปแบบของแบบไม่ว่าจะอยู่ในสายอาชีพอะไรอะถ้าคุณเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะดลบันดาลให้คุณอะเจอกับ เหตุการณ์ผู้คนแล้วก็ สถานที่ที่เหมาะสมนะคะแล้วก็ถ้าคุณเชื่อในจุดจุดนี้นะคะเขาก็จะดลบันดาลให้คุณไปเจอกับจุดจุดนี้แต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะแบบบังคับได้ว่ามันจะต้องจบแบบนี้มันอยู่ที่ว่าคุณนะคะจะทำยังไงหรือว่าคุณจะคว้าโอกาสนั้นไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์สามารถให้โอกาสคุณได้เจอกับคนเหล่านั้นให้โอกาสคุณได้เจอกับสถานการณ์เหล่านั้นให้โอกาสคุณได้พบเจอกับสิ่งที่คุณต้องการแต่ว่าคุณจะรักษาไว้ได้มากน้อยหรือว่าคุณจะทำยังไงกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะมันอยู่ในมือคุณค่ะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะถ้าคุณเชื่อว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในมือคุณ มันจะสามารถที่จะเป็นคุณคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้มันก็ไม่แปลกแล้วมันก็ไม่ผิดอะไรนะคะเพราะคุณบางคนอ่ะอาจจะรู้สึกได้ว่าสถานการณ์บางอย่างที่เข้ามาในชีวิตของคุณมันเป็นสิ่งที่คุณไม่ควรที่จะเจอเลยแต่คุณก็เจอมันนะคะมันเหมือนกับแบบแล้วคุณก็ผ่านมันมาได้ด้วยตัวของคุณเองเพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกที่คุณจะเชื่อว่าตัวคุณนะคะเป็นคนที่หาสถานการณ์นั้นมาได้แล้วก็เป็นคนที่คว้าโอกาสนั้นมาได้แต่ในความเป็นจริงแล้วอะค่ะถ้าตัวคุณยังไม่พร้อมอะคุณจะไม่สามารถเจอกับโอกาสใดๆได้ต่อให้คุณแสวงหาแทบตายคุณอาจจะไม่เชื่อเรื่องจังหวะเวลาของชีวิตแต่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันมีจริงค่ะ แล้วถ้าเป็นคนที่เชื่อนะคะคุณจะทำงานด้วยความที่มีความสุขและไม่กดดันไม่หนักไม่เหนื่อยแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่เชื่อและเชื่อในความพยายามของตัวเองต้องกดดันต้องสู้ต้องตายกันไปข้างนึงอะ จนกว่าจะได้ความสำเร็จนั้นมา นั่นแหละถ้าคุณเชื่อในแบบนั้นนะคุณก็จะมีชีวิตที่เป็นแบบนั้นนะคะมันหนักมันเหนื่อยมากๆสำหรับบางคนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะไม่ว่าจะเป็นยังไงถ้าคุณมีความเชื่อแบบไหนคุณก็จะดึงดูดสิ่งต่างๆเหล่านั้นบางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่า พลังงานอะ ก็ยังทำหน้าที่ของเขาอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือคุณจะไม่เชื่อ แต่สิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นธรรมชาติ เป็นกฎของโลก เป็นกลไกของโลก เพราะฉะนั้นแล้วเขาย่อมทำหน้าที่ของเขาด้วยตัวของเขา ไม่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะคะคุณบางคนเชื่อในเรื่องของเมจิกนะคะ แล้วสิ่งที่เรียกว่าเมจิกอ่ะจะปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะคะ แต่ถ้าคุณบางคนไม่เชื่อนะคะ ต่อให้คุณไม่เชื่อ ถ้าคุณทำในสิ่งที่มัน ส่งผลให้เกิดสิ่งต่างๆเหล่านั้นอ่ะ สิ่งต่างๆเหล่านั้นก็จะเกิดค่ะ แล้วก็เกิดในรูปแบบที่คุณส่งออกไปด้วย เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อเมจิกนะคะ หรือธรรมชาติก็ยังทำงานของเขาอยู่ดี เพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกที่จะเหนื่อยเองด้วยตัวของคุณ หรือว่าคุณเลือกที่จะศรัทธาและทำแค่บางส่วน นั่นแหละมันอยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะเลือกอะไรนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่แนนสามารถให้ได้สำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่2แนนขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่ 3 นะคะ หรือว่า Acrobat นะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเปิดไพ่นะคะ เจตนาของคลิปนะคะ ตั้งใจทำเพื่อที่จะให้คุณได้รู้ว่า ตอนนี้คุณยืนอยู่ในจุดไหนนะคะ ปัญหาของคุณคืออะไร แล้วคุณจะแก้ไขมันได้ยังไง เป็นเพียงคำแนะนำคำแนะนำหนึ่งเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าคุณฟังแล้วคุณรู้สึกไม่ดีนะคะ หรือว่าคุณฟังแล้วคุณรู้สึกว่ามันแบบเชื่อไม่ได้นะคะ คุณก็ แล้วแต่คุณค่ะ มันเป็นสิทธิ์ของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณใช้สติแล้วก็วิจารณญาณอย่าเพิ่งเชื่ออะไรโดยที่ยังไม่ได้พิสูจน์ด้วยตัวของคุณเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าเกิดว่าพูดแรงเกินไปหรือว่าพูดแบบ คุณไม่ชอบนะคะ ก็ต้องขอขมาด้วยนะ เราไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายคุณ แต่ขออนุญาตพูดตามความจริงนะคะ โอเค message จาก Universe ของคุณที่เลือกกองที่ 3 นะคะ ความสนุกสนานแล้วก็ ความเป็นเด็กในจิตใจของคุณนะ เป็นแรงดึงดูดที่ทำให้ผู้คนเข้าหาคุณ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ขอให้คุณน่ะตั้งสติมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับชีวิตของคุณในปัจจุบัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ ไม่ว่าสถานการณ์จะแย่แค่ไหนนะคะ คุณจะสามารถก้าวผ่านมันไปได้ ถ้าคุณยังมีความรัก คุณยังมีความสนุกกับตัวเองยังมีความสนุกกับสถานการณ์รอบข้างอยู่นะคะ ลองมองทุกเรื่องให้เป็น challenge นะคะ ถ้าคุณมองปัญหาเป็นปัญหาคุณก็จะรู้สึกหนักเหนื่อยแล้วก็หน่วงนะคะ แต่ถ้าคุณมองปัญหาเป็น Challenge หรือว่าสิ่งที่ทุกคนต้องเจอและเป็นสิ่งที่แบบที่เป็นอุปสรรคที่เกิดขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้คุณเติบโตขึ้นแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็ได้ในสิ่งที่คุณต้องการแล้วทุกคนจำเป็นที่จะต้องผ่านไปไม่ว่าจะรู้สึกชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่ไม่ว่าจะรู้สึกเศร้าเจ็บปวดกับมันหรือต้องสูญเสียอะไรไปบ้างสุดท้ายแล้วคุณจะต้องก้าวผ่านในจุดนี้ให้ได้ก่อนที่จะไปถึงเส้นชัยของคุณเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะถ้าคุณมองแบบนี้เข้าใจแบบนี้คุณจะมีความสุขได้ในทุกๆวันแล้วคุณจะสนุกกับชีวิตถึงแม้ว่ามันจะมีแรงกดดันมากมายโอเคถ้าคุณมองว่าโอเคนะตอนนี้แรงกดดันในตอนนี้คือหนี้สินมหาศาลที่กำลังกองอยู่ตรงหน้าที่แบบทำยังไงก็ไม่สามารถที่จะมองได้ว่ามันเป็นความสุขและความสนุก นะคะคุณจะต้องถามตัวเองก่อนว่าทำไมคุณถึงรู้สึกแบบนี้คนส่วนมากนะคะรู้สึกว่านี่เป็นสิ่งที่แบบเป็นความผิดพลาดใหญ่หลวงมหาศาลที่แบบรับไม่ได้ไม่ไหวแล้วก็แบบไม่สามารถที่จะชดเชยแล้วก็ทดแทนได้เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะบางครั้งบางทีนะถ้าเรามองข้ามไปอะอย่างน้อยอะเรามองว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้รู้ว่าการเงินอะสำคัญแค่ไหนและการจัดการการเงินหรือว่าการใช้ หนี้ให้ตรงเวลามันจำเป็นแค่ไหนนะคะยิ่งถ้าคุณมีหนี้เยอะๆคุณจะมองเห็นว่าบางครั้งบางทีเราอาจจะแบบบริหารเงินได้ไม่ดีพอเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ตอนนี้เนี่ยถ้าเราบริหารเงินงานได้ไม่ดีพอเนี่ยงานใหญ่กว่านี้แล้วเราจะทำมันได้ยังไงนะเราหวังใหญ่กว่านี้เราหวังต้องการโปรเจกต์ร้อยล้านพันล้านแต่หนี้สินแค่เนี้ยคุณยังไม่สามารถที่จะแบบ บริหารจัดการแล้วหนี้สินแค่นี้มันทำให้คุณรู้สึกแย่ได้ขนาดเนี้ยแล้วคุณจะมีความสามารถที่ไหนไปเอางานร้อยล้านพันล้านมาได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วว่า ถ้าคุณมองและเข้าใจในรูปแบบนี้นะคะคุณจะมองว่าเออใช่สิเพราะฉะนั้นแล้วอะตัวคุณน่ะยังไม่แมทช์กับพลังงานที่คุณต้องการที่จะได้เพราะฉะนั้นแล้วการที่จะแมทช์ได้นั้นนะคะก็คือโอเคสิ่งที่ผ่านมาหนี้สินที่ผ่านมาคือมันผ่านมาแล้วไม่สามารถแก้ไขอะไรได้นะคะตัดจบไปค่ะแล้วก็เริ่มต้นใหม่โดยการที่เราอะ ทำงานนะคะทำงานอย่างมีความสุขแล้วก็เชื่อไปว่าโอเคเมื่อมันมีความผิดพลาดนี้เกิดขึ้นแล้วในอนาคตเราจะไม่ทำให้มันเกิดขึ้นอีกแล้วมันก็จะมีโอกาสที่เข้ามาเรื่อยๆนะคะโอกาสที่จะทำให้คุณปลดหนี้ได้อะถ้าคุณเชื่อแล้วก็ศรัทธาในตัวเองแล้วเชื่อและศรัทธาในสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาถึงแม้ว่าแบบมันจะดูเกินตัวมันจะดูไม่จริงมันจะดูแบบเหนื่อยมากๆนะคะตอนที่คุณสร้างหนี้อ่ะคุณก็คิดเหมือนกันแหละค่ะว่าคุณ จะสร้างได้ถึงจุดนี้เลยเหรอ จะสร้างหนี้ได้ขนาดนี้เลยเหรอ คุณก็ไม่เคยคิดว่าคุณจะทำหนี้ได้มากขนาดนี้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วการปลดหนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็นความรู้สึกเดียวกันที่แบบ ฉันอาจจะแบบ ปลดไม่ได้ในตอนนี้แต่ในอนาคตอ่ะ คุณอาจจะปลดได้ก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ ขอให้คุณนะเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่คุณทำไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะดึงดูดให้คุณไปพบเจอกับสถานการณ์ที่ใช่ในพลังงานที่ใช่ พลังงานที่ใช่สถานการณ์ที่ใช่นั้นนะมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อตัวคุณนะคะ เข้าใจยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วพร้อมที่จะแก้ไขมันในอนาคตและในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ คุณจะต้องลบอดีต ถึงแม้ว่ามันจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ถึงแม้ว่าคุณจะแบบรู้สึกแย่กับตัวเองนะคะการที่เรามีหนี้หรือว่าการที่แบบ เรามีความผิดพลาดอะไรบางอย่างอ่ะ มันอาจจะเป็นเหมือนปม มันอาจจะเป็นเหมือนแผลที่เมื่อแบบสะกิดขึ้นมาแล้วมันจะรู้สึกแย่แล้วมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีคุณค่า แต่ในความเป็นจริงแล้วอะค่ะ คุณอาจจะแบบมองในทิศทางที่ตลกตลกขำๆก็ได้เนาะ คือคุณอาจจะมองได้ว่าแบบ ฉันเป็นคนที่มีค่ามากที่ฉันสามารถก่อหนี้ได้มากขนาดนี้นะคะ แล้วคุณก็เชื่อว่าคุณเป็นคนมีค่ามากมายมหาศาล เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะสามารถที่จะผ่านพ้นวิกฤตนี้ได้ เพราะว่าคุณเก่งไง คุณมีค่าไง คุณสามารถที่จะทำได้นะคะ ถ้าคุณเชื่อในจุดนี้เนี่ย คุณจะสามารถดึงดูดกับเหตุการณ์ แล้วก็งานที่คุณจะสามารถปลดหนี้ได้หมดหนี้ได้ ในอาจจะในครั้งเดียวหรืออาจจะในหลายๆครั้งนะคะ ครั้งเดียวในที่นี้นี่คืออาจจะเป็นแบบโปรเจกต์ใหญ่เข้ามาตุ้ม แล้วเป็นเงินก้อนใหญ่เลย แล้วแบบหลุดหนี้เลย หรือว่าเป็นโปรเจกต์เล็กๆที่เข้าค่อยๆเข้ามาเพื่อที่จะแบบให้คุณน่ะได้แก้ไขแล้วก็ก้าวต่อไปได้ มันอยู่ที่ว่าตัวคุณน่ะมีความพร้อมแค่ไหน ก่อนที่คุณจะไปหวังงานใหญ่อะคุณจะต้องหันมามองประสิทธิภาพของตัวคุณเอง ประสิทธิภาพของ สิ่งที่คุณจะทำนะคะ แล้วก็ประสิทธิภาพของถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในไลน์ของการค้าขายนะคะ คุณจะต้องดูก่อนว่าประสิทธิภาพของสินค้าของคุณเป็นยังไง ประสิทธิภาพของการจัดการ การขนส่ง การจัดการการงาน ออเดอร์ การจัดการการงานของคุณเป็นยังไง เรียบร้อยดีไหม ปัญหาทุกอย่างคิวงานเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างของคุณมันต้องลงล็อก ถ้าตัวคุณมีความสามารถแค่50คุณไม่สามารถได้งาน100ได้นะคะ เพราะมันเกินตัวคุณไปนะคะ งานที่คุณจะได้ก็อาจจะเป็น 30 ถึง 50 นะคะ มันจะอยู่ในประมาณนี้ มันจะไม่มากเกินไปสำหรับที่คุณสามารถที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่างานในตอนนี้ของคุณน่ะ มันยังไม่ลงล็อกอะ นั่นหมายความว่าคุณจำเป็นที่จะต้องจัดการในเรื่องของคิวงานนะคะ ในเรื่องของคุณภาพงาน แล้วก็ในเรื่องของอะไรหลายๆอย่าง การบริหารการจัดการงาน การบริหารการจัดการการเงิน การบริหารการจัดการเวลา จำเป็นและสำคัญมากๆในทุกๆอย่างที่ คุณทำอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะถ้าตัวคุณใหญ่พอนะคะคุณก็สามารถรับงานใหญ่ได้แต่ถ้าตัวคุณเล็กอ่ะคุณไม่สามารถรับงานที่เกินตัวคุณได้เพราะฉะนั้นแล้วตั้งสติค่ะแล้วไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครแล้วก็ไม่ต้องไปจมอยู่กับอดีตว่าแบบมีความผิดพลาดนะมันเป็นความผิดพลาดใหญ่หลวงในชีวิตก็แค่จำไว้ว่าโอเคมันก็แค่ความผิดพลาดหนึ่งที่มนุษย์สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ไม่ว่าอยู่ในสถานะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงปู่ย่าตายายหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่มันก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นแล้วในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันจะทำยังไงต่อไปนั่นแหละค่ะเป็นสิ่งที่สมควรที่จะคิดถึงมากกว่าตอนที่ แบบเฮ้ย เรารู้สึกแย่ว่ะมันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเค นี่เป็นสิ่งที่ Universe นะคะต้องการจะบอกกับคนที่เลือกกลุ่มที่3นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยแนนขอลาไปก่อนนะคะอ้อแล้วก็อย่าลืมนะว่าคำพูดบางอย่างของแนนนะคะอาจจะฟังดูแล้วรู้สึกว่าแบบทำให้คุณรู้สึกแย่แนนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะบางอย่างที่แนนพูดออกไปอ่ะคือแนนเข้าใจว่าแต่ละคนน่ะมีการรับมือกับปัญหาได้ต่างกันแล้วก็การจัดการกับปัญหาในชีวิตต่างกันและมุมมองการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะคุณอาจจะแบบไม่ถูกใจหรือไม่ชอบกับสิ่งที่แนนพูดออกไปแนนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะแนนไม่ได้มีเจตนาหรือไม่ได้มีแบบความตั้งใจที่จะไปดูถูกความสามารถของคุณหรือว่าไปดูถูกความคิดของคุณนะคะแต่ว่าแนนพูดเพื่อที่จะทำให้เห็นภาพได้ชัดเจนแล้วก็ให้คุณได้เห็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริงตามจริงและสามารถแก้ไขได้อย่างตรงจุดเพราะฉะนั้นแล้วนะคะบางครั้งบางทีอะค่ะการที่พูดถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันไม่ได้หมายความว่าอยากจะไปสะกิดแผลแต่มันหมายความว่ามันคือปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไขด้วยการลงมือทำไม่ใช่ปัญหาที่ได้รับการแก้ไขด้วยความคิดและมุมมองที่ดีเพียงอย่างเดียวนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะแนนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะถ้าเกิดว่ารู้สึกแย่กับคำพูดหรือว่าแบบแนนอาจจะแบบติดตลกในบางคำพูดนะคะเพื่อที่จะทำให้คุณน่ะได้มองตัวเองในมุมมองที่ดีขึ้นเพราะคนบางคนนะคะยึดติดกับการทำงานแล้วรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าทำงานไปแล้วงานพลาดแต่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าแล้วนะมันจะมีคนแบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะหรือว่าการที่แบบเราหาเงินได้น้อยลงแปลว่าเรามีคุณค่าน้อยลงไม่ใช่นะคะมันแปลว่าคุณมีค่าของคุณคุณค่าของคุณไม่ได้ลดไปไหนเพียงแต่ว่าช่วงเวลาชีวิต เราก็เป็นจังหวะเวลาของเศรษฐกิจหรือเป็นปัญหารอบตัวที่เราไม่สามารถที่จะจัดการได้ซึ่งทุกคนจะต้องผ่านมาแล้วทุกคนก็จะต้องมีแล้วทุกคนจะต้องจัดการกับมันให้ได้นะมันเป็นแค่นั้นเองมันไม่ได้หมายความว่าคุณมีค่าหรือคุณไม่มีค่าแต่มันหมายความว่ามันคือปัญหาหรือมันคือเขาเรียกว่า challenge หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรภาษาไทยอะแป๊บหนึ่งนะคะคิดศัพท์ไม่ออกภาษาไทยของ challenge อะ สิ่งที่เป็นเรื่องท้าทาย กับคุณนะคะก็มันอยู่ที่ว่าคุณจะมองยังไงแล้วคุณจะก้าวผ่านมันไปได้ยังไงเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นแล้วอะไรที่เกิดขึ้นแล้วมันเป็นความผิดพลาดก็ปล่อยให้มันเป็นไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่แค่ไม่ทำในสิ่งเดิมมันก็โอเคแล้วนะคะถ้าคุณรู้ว่ามันผิดถ้าคุณรู้ว่ามันไม่ดีถ้าคุณรู้ว่ามันแบบมันส่งผลให้ตัวเองแล้วมันส่งผลให้คนอื่นเจ็บปวดอะ แค่ไม่ทำแค่ไม่ย้อนกลับไปทำมันก็พอแล้วนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่แนนสามารถให้ได้กับทุกคนเลยนะขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย